สวัสดีครับ ดุยฐานทรัพย์กันทใสนะครับ ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์อยู่ครับ เกี่ยวกับช่องกินครับ channel กิน แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเพจเที่ยวนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครดู ไอ จี เห็นไลฟ์สไตล์ดุยก็จะแบบเน้นเรื่องออกกำลังกายเป็นส่วนใหญ่นะครับ เคยไปมาแล้ว สาม รอบ ก็คือมีที่จอมบึงมาราธอนนะครับ เป็นที่ทุกคนต้องไปวิ่งเลย ที่ที่ สอง ก็จะเป็นที่บุรีรัมย์มาราธอน ส่วนอีกที่หนึ่งก็จะเป็นบางแสนอันนี้ชอบมาก ช่วงล็อกดาวน์หรือว่าช่วง work from home ตอนนี้ก็คือจะมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาโดยการที่ดุยจะ body weight เป็นประจำนะครับ สำหรับช่วง work from home นะครับ เราก็จะมีท่าที่สามารถออกกำลังกายเองได้ที่บ้านเลย ท่าแรกนะครับจะเป็นท่า low knee นะครับ อันนี้จะช่วยกล้ามเนื้อน่องส่วนล่างนะครับ ท่านี้นะครับก็คือซอยเท้าครับอยู่กับที่นะครับ ท่าสองนะครับถ้าเป็นท่า high knee ครับที่ช่วยน่องส่วนบนครับ อันนี้ซอยเท้าขึ้นมาระดับ สี่สิบห้า องศานะครับ ท่าที่สามนะครับจะเป็นท่า skipping high knee ครับ เราสามารถพัฒนาในการวิ่งได้เลย โดยการใช้ท่า skipping high knee ครับ ช่วงนี้ work from home ผมมี Coway ทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้น สะดวก ขนาดเล็ก ดีไซน์สวย เข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์ ส่วนเรื่องใช้งานผมใช้งานได้อย่างเต็มที่ เพราะมี Coway Care คอยดูแล